ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดนะครับยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่นะครับวันนี้สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
เอาละครับมาดูกันยกที่3นะครับเจริญทรัพย์สินนี่ถือว่าโดนไปเยอะนะครับแต่ทนไหวมาดูว่าสายโลหิตถ้าโดนบ้างนี่จะทนไหวหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ขยับเข้าไปดูจังหวะแลกหมัดเอาแล้วครับโดนขาบ้างทำท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันเลยครับสายโลหิตเริ่มจะแรงเริ่มจะฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับเจริญทรัพย์สิน
นี่คือมวยมันวันศุกร์นะครับอะไรก็เป็นไปได้ครับแล้วก็คู่แรกที่ทุกท่านรอคอยนี่ไม่เคยสร้างความผิดหวังแม่เอาโอ้ยบวกบวกมา เอาต่างคนต่างมามีแผลแตกเลยครับมีแผลแตกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมาแอนตาซินมีสวัสดิการรักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงโอ้แต่ว่าอย่างที่แจ้งไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยมันวันศุกร์มวยมันสนั่นเมืองศึก PETCHYINDEE คู่แรกคู่เปิดหัวไม่ควรพลาดครับพี่อาลี
โอ้โหเบียดกันแบบนี้นะครับต้นๆนี่ทำท่าจะไม่ไหวนะครับเจริญทรัพย์สินมาถึงตอนนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับทั้งคู่เลยนะครับอยู่ที่ว่าใครจะทนของใครได้เท่านั้นใครจะแรงกว่ากันแกร่งกว่ากันครับ
โอ้แผลยาวเหมือนกันนะครับใต้ตาด้านขวาครับของสายโลหิตครับ จะรบกวนเกมการชกหรือเปล่าครับบาดแผลแตก โอ้โหไม่แน่ไม่นอนนะครับอะไรก็เป็นไปได้เตะมาคืนแข้งขวาเกี่ยวมาขวาไปเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาของดีเลยครับคู่นี้เดี๋ยวดูครับ อาวุธนี่มาคมแรงด้วยกันทั้งคู่กรรมการแยกออกมาก่อนครับ มายก3นี่น้ำเงินโดนขาบ้างมีสะดุ้งนิดๆนะครับพี่อาลี
แล้วก็มีแผลแตกด้วยนะครับเบียดเข้าไปโอ้โหเจริญทรัพย์สินเรียกว่าทิ้งนี่ทิ้งทั้งตัวเลยนะครับมาดูกันที่วงในอย่ายุบอย่าย่นนะครับสายโลหิตยุบนิดเดียวนี่โอ้โหเจริญทรัพย์สินนี่เห็นแล้วนะครับว่าเวลาเร่งเวลาฉายนี่เขามาเป็นชุดครับ
สุดมันเลยครับคู่เปิดหัวครับเตะมาสวนโอ้โห แม่เข้ามวยหลวมนี่โดนศอกได้เลยนะครับอ้าวแข้งไปหมัดไปครับอ้าวศอกมาอ้าวแข้งมาสวนหมัดโอ้คู่นี้ไม่รู้ใครอยู่ใครไปครับ
โอ้โหนี่ครับมาไฟแดงยี่ห้อบุญลานามวยไทยก็ประเภท5ยกมาวิ่งชนอย่างเดียวครับส่วนน้ำเงิน มาถึงจะกระดูกยังไม่เยอะแต่ว่าสายเลือดดีครับมาชื่อสายโลหิตแต่ว่าคุณพ่อยอดมวยเลยครับยอดมวยถ้วยพระราชทานนะครับฟ้าสุชนสิทธิ์โอครับจอมถีบสายฟ้า
โอ้เอาละเบียดเข้าไปเรียกว่าตอนนี้ในช่วงปลายยกโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
ตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณในห้างวินัยวีระพุชชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาโดยตลอดเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับรวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎขอขอบพระคุณครับ
เดินลุยอีกแล้วนะครับเจริญทรัพย์สินเริ่มจะฟื้นเริ่มจะช้าไปแล้วนะครับขามีต่อยท้องต่อยหน้า ดูครับขยับเข้าไปสายโลหิตก็มีแข้งขวาเน้นๆวางเอาไว้วงในดูจังหวะล็อกวงในนี่ดูได้เปรียบเลยนะครับสายโลหิตก็มาดูกันว่าเจริญทรัพย์สินจะฮึดได้ขนาดไหนครับมาถึงตอนนี้
110 ปอนด์นะครับคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ครับเจาะล่างแม่ช่วงล่างก็ ยังมีปัญหานะครับของเจริญทรัพย์สินครับโดนกี่ครั้งนี่ออกอาการทุกครั้งเลยครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจของนักสู้จากบุรณามวยไทยนี่ไม่ต้องไปสืบไม่ต้องไปเช็คเอาแม่โดนท้องอย่าตัวงออย่าสะดุ้งนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าวแม่ตอนนี้รูปเกมมันออกได้ทุกหน้าเลยครับ อ้าวนี่ครับไม่ตกใจครับน้ำเงินสายโลหิตไม่ตกใจเพราะฉะนั้นเจริญทรัพย์สินดิวครับเดี๋ยวดูการลำเลียงอาวุธเอาหลุดหลุดหลุด นี่ครับแม่ถ้าขาแกไม่เจ็บนี่เชื่อว่าเกมมันจะเดือดยิ่งกว่านี้ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เรียกว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าโอ้โหจิ้มลำตัวดูครับจังหวะต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยแล้วก็แทงครับสายโลหิตไม่ปล่อยให้เจริญทรัพย์สินนี่เบียดเข้ามายังอันตรายอยู่นะครับเพราะหมัดนั้นต่อยได้แรงทุกหมัดแล้วครับที่ออกไป
พยายามจะใช้กำปั้นนะครับเจริญทรัพย์สินครับแข้งขวาคืนไปหมัดมาแม่พอต่อยท้องได้เสียงเชียร์มาเลยครับเอามา ต่อเนื่องไหมวงในตีได้ไหมมายังตีไม่ได้กรรมการแยกมาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหอ่ะดูครับ เวลาแดงเดินนี่ เสียงเชียร์กระหึ่มเลยครับ โอ้โหพละกำลังแกนี่เหลือเฟืออยู่แล้วครับยี่ห้อบุญลานามวยไทยนี่6ยก7ยกชกสบายอ้าวตอนนี้มาพอผ่อนนิดนึงปุ๊บ อ้าวดูครับมาผ่อนแป๊บหนึ่งขอผ่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกำลังลำเลียงอาวุธอยู่ตอนนี้โหลดกระสุนอยู่ครับพี่อาลี
เอาละครับดูว่าทั้งคู่เลยนะครับยังมีโอกาสด้วยกัน เจริญทรัพย์สินเวลาจะฉายนี่มีหมัดโอ้โหหมานี่ทิ้งทั้งตัวตลอดนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดนี่กระโดดใส่เลยสายโลหิตดูจะมั่นใจ พยักหน้ายักคิ้วนะครับแล้วก็ตีแล้วครับโอ้โหแต่ยังไว้ใจไม่ได้โดนท้องเข้าไปก็ยังทำท่าออกอาการให้เห็นครับ
มาเป็นพักๆเหมือนกันนะครับเจริญทรัพย์สินแต่พอต่อยท้องนี่โอ้เสียงเชียร์นี่ดังเลยนะครับ ปั้มแข้งขวาไปครับพยายามจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงไป อะไรก็เป็นไปได้ครับกำปั้นไม่มี
PETCHYINDEE อะคาเดมี่เพจมวยเด็ด789โอ้ย นี่ครับคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับ
เอาละครับยกสุดท้ายยาฉีดมาแล้วนะครับ 500,000 บาท ให้กับเจริญทรัพย์สินเลยนะครับให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียวมาถึงนี่ก็ทั้งลำตัวทั้งใบหน้าเอาสายโลหิตโดนเข้าไปทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับพยายามเร่งโดนตัวเอาลำตัวอย่าตัวแข็งนะครับ
พอออกหมัดก็ทำได้ดีเลยนะครับเจริญทรัพย์สินครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วนะครับครึ่งล้านครับโอ้โห 500,000 บาทหาได้ที่ไหนครับหาได้ที่นี่แหละครับเวทีมวยรังสิตมวยมันวันศุกร์อ้าวแม่แต่ว่าสายโลหิตพอโดนแล้วก็พยายามจะเก็บอาการด้วยการยิ้มครับแต่ยิ้มอย่างเดียวไม่ได้นะครับถ้ายิ้มแล้วไม่โตไม่ได้นะครับ
มาดูครับดูห้ามยิ้มแย่ๆนะน้ำเงินสายโลหิตมาครึ่งล้านครึ่งล้านเจริญทรัพย์สินมาจะได้เที่ยวปีใหม่แบบสุด happy หรือเปล่าเจริญทรัพย์สินติดเข้าไปมีเวลาเกือบ2 นาทีนี่ครับมานัวเนี่ยโอ้โหแต่ว่าตอนนี้มารวบไว้รวบไว้ตอนนี้ผ่อนหนักเป็นเบาอยู่ใช้ได้ใช้ได้ครับน้ำเงิน
500,000 บาทนี่กลับไปบ้านนะครับที่เชียงใหม่นี่ถือว่าเศรษฐีย่อมย่อมเลยนะครับเป็นเศรษฐีเลยแหละครับเอาเบียดเข้าไปพยายามจะเล่นเหมือนกันนะครับเวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งนะครับท่านรองนี่เฮกันสนั่นเวทีไปเลยครับ
สายโลหิตก็พยายามจะเก็บอาวุธให้อยู่ครับ เก็บอยู่ไม่อยู่แข้งไปอ้าวโดนท้องล็อกไว้แม่แต่เนี่ยครับพอจับในพอวงในนี่แกกดคอพับคออ่อนเลยครับ
นี่ครับไม่สนเจริญทรัพย์สินบอกกดได้กดไปจับได้จับไปขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวนี่ครับมาโดนแล้วอย่าออกอาการนะสายโลหิตอย่าออกอาการนะ
ดูว่าสายโลหิตเองก็เรี่ยวแรงก็หมดเกลี้ยงไปเหมือนกันนะครับอยู่ได้ด้วยหลักเหลี่ยมนะครับโอ้โหคอยโต้ตลอดมาแล้วครับเล่นเข้าไปเอาเบียดเข้าไปโอ้โหต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับสายโลหิตเวลายังเหลืออีก1 นาทีนะครับยังประมาทไม่ได้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นี่แหละครับโอ้โหลำตัวมาแต่ละหมัดนี่เจ็บๆทั้งนั้นครับ
แม่พอต่อยท้องแล้วเสียงเชียร์ดังเหลือเกินครับ โอ้คนที่เชียร์น้ำเงินก็คงคิดในใจครับทำไมเวลามันเดินช้าจังครับคนเชียร์แดงก็เนี่ยให้ต่อยไปตื้อไปเอา หักล้มไปได้ทีหนึ่งครับ
นี่ครับมายังดีครับยังลุกไม่ช้ายังลุกไม่ช้าแต่ว่าเจริญทรัพย์สินเจริญทรัพย์สินมาอีก20 วิ20 วิ ติดเข้าไปลำตัวโอ้โหมาโดนรวบไว้ ตอนนี้น่าจะยากแล้วครับพี่อาลี
ต้องล็อกไว้ก่อนนะครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับก็ถือว่าทั้งคู่ทำหน้าที่กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยนะครับมวยรุ่นเล็กๆแต่เบียดกันสู้กันขนาดนี้โอ้โหต้องปรบมือให้เลยนะครับทั้งคู่ครบ5 ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
สุดมันเลยนะครับ เป็นมวยชุดดาวรุ่งที่ดูแล้วไม่เบื่อครับ อาจจะยังใหม่อยู่นะครับแต่ชกแบบนี้เชื่อว่ามีรายการต่อเนื่องทั้งคู่ครับ ทั้งคนแพ้แล้วก็คนชนะครับ ดูครับการตัดสินอย่างเป็นทางการครับสุดท้ายท้ายสุดไปน้ำเงินครับสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเจริญทรัพย์สินพักยก